สวัสดีค่ะ มาปะกันแหมนะคะ กับ I am Natcha วันนี้จะพาไปเที่ยว ดอยเสมอดาวไปมึง เดี๋ยวไปนอนเต็นท์ที่เมืองน่านก่อนนะคะ ไปละก่อนเนี่ย ไปนอนเต็นท์กันครับ ไปนอนเต็นท์ตอนนี้อยู่อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะคะ เดินทาง ไป จังหวัดน่าน อุ้ยม่อนไปแอวบ่อุ้ยม่อน <laughs> ไปแอวเมืองน่านก่อนเด้อ อัดคลิปก่อนมาหน่อยเด้ เออแค่นั้นแหละ เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายไปเมืองน่านครับ มาเมืองน่านขับรถมาเอง เอาถ่ายหน้าด้วยเหรอนึกว่าถ่ายทาง นี่นะคะ ทางเข้าไร่ผาสักค่ะ
ข้างหลังเนี่ยขี้ฝุ่น
ไม่เหลือค่ะ มันจะสมกับความสวยงามที่เรา ขับรถมาทางลำบากไหมเพื่อน ไปครับไป ดูความสวยงาม นี่ไง เออ
รถจอดบนอ่ะ
นะ ขึ้นข้างบนนี่เหรอ
อ่า
มาถึงแล้วนะครับ นี่ครับห้องน้ำเดี๋ยวเรามาอาบน้ำที่นี่กัน ตอนนี้เวลาบ่าย 2แดดก็จะร้อนหน่อยนึง มันมีเบอร์ไหมอ่ะหลังที่19ถามเขาสิ
มี
อยากขึ้นไปถ่ายรูปก่อนไง
อ๋อได้ได้ค่ะ
เอามาจอดตรงหน้านี่เหรอครับจะได้ขนของขึ้นหน่อย
ได้ค่ะ
เนาะ
หันไปถอย
ไปถอยมา
ผมคิดว่าชิดในนี่
ขอชิดฟัง
ชิดดินชิดดิน
อ๋อ ในสุดชิดใน
ไปเนื้อนางท่านี่ก่อนมันฮ้อน
แล้ว
ขึ้นตังปุ้นตัวไปจอดรถไก่เหีย
แล้วเต้นมีไหน
เต้นกันนี่หนูเต้นหลังที่19อ่ะ
19หลังเลยวะ
ถามว่าน่ะมันฮ้อน
เดี๋ยวพาไปดูเห็น
ไปเลย
ไป
คนนั่งก็ครับตอนนี้
มาค่ะไปดู
วันนี้เต็มแล้วค่ะ
ห้อง ไปทางเต็นท์
วันนี้เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้เต็มแล้ว
อันนี้คือถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ลง YouTube นิดหน่อย
อ๋อลง YouTube เดี๋ยวมือ
ว่าเป็นอย่างเจ้า
ทางมาโหดกว่า
โหดโหดคิดว่าจะใกล้ๆหำน้อยหนึ่งอ่ะแต่คิดว่าใกล้ๆอีกโอ้โอ้
อ๋อ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หลังที่19นะครับ
ค่ะ หลังที่9หลังนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยปึ๊บ เราได้หลังที่19ทางขึ้น ก็จะมีไฟเป็นเต็นท์ แล้วก็มีแคร่ให้นะครับ ขึ้นได้เลย อึ๊บ นี่คือเต็นท์เราหลังที่19นี่ครับคือวิว เวลานี้คือ บ่าย 2นะครับ แดดก็จะเปรี้ยงๆหน่อย ว้าว แล้วคิดดูว่าตอนเช้าเราจะมีหมอกให้ดู สวยนะครับ เจ้าของไร่บริการดีอยู่ กันเองค่ะกันเอง ปึ๊บ ตอนนี้เวลาบ่าย 2นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นบ่ายแบบนี้ครับ
ไม่มีใครมาสักคนนี่
แต่เขาบอกว่าเต็มทุกหลังนะ
ผมมามันแรงมึงอะ
อาจจะขึ้นมาตอนเย็นๆ แต่เรามาตอนบ่าย
โอ้เต็มนี่นะ
เปิดให้ดูรีวิวหน่อยครับ
อ๋อ
เป็นนายแบบเข้าไปหน่อย
เอามาเข้า
ไม่เข้าเหรอ มา มี เบาะปิกนิกปูรองพื้นให้ มีผ้าห่มให้นะครับ อ่ะ รูดขึ้นไปเลย เราจะเก็บยังไงเก็บข้างๆ อึ๊บ จับให้หน่อย อึ๊บ แหวกให้หน่อยนะ เดี๋ยวเข้าไป <laughs> อึ๊บ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะอบอ้าวนิดหน่อยเพราะเป็นกลางแดดเวลาบ่าย 2นะครับ ก็มีหมอนมีผ้าห่มให้ ราคาเช่าก็700นะครับ รวมอาหารเช้า อาหารเย็นก็ นี่เราสามารถเปิดดูข้างในได้ อาหารเช้าก็มีรวมอาหารเช้านะคะ ราคา700นี้ แต่ส่วนอาหารเย็นเราต้องสั่งเพิ่มต่างหากก็คือมี หมูกระทะ หมูกระทะ เรามาเปิดฝั่งนี้กันมา นี่ บรรยากาศ ในเต็นท์กันนะครับ วันนี้มากับหลานชาย นอนเต็นท์ดูดาว เป็นไงครับ บรรยากาศโอเคไหม ก็สมกับราคาเช่านะคะ700ก็โอเคอยู่ค่ะ รวมอาหารเช้า ค่ะ เย็นนะเขาบอกว่าร้อนเราไม่ได้ร้อนเลยเนาะในเต็นท์อ่ะ อากาศก็เย็นอยู่นะ คือตอนนี้บ่าย 2นะคะ มันคิดว่าจะร้อนเปรี้ยงๆก็ไม่ร้อนนะคะ เย็นอยู่ อุณหภูมิเท่าไหร่ไอวี่ดูมือถือดิ
เน็ตบ่มี
ฮะ ดูไม่ได้หรอ
มาได้มีเน็ตออกได้
ทำไมถึงดูไม่ได้
มาจากองศา35
ไม่น่านะ เย็นอยู่เนี่ย เดี๋ยวดูให้
แล้วก็พอนี่กำเดียวเนาะ หลุมนั่นมันไรอ่ะ
ไม่รู้ไล่อะไร มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ก็ไม่รู้ สวยนะ เราสามารถ capture ได้ <laughs> เยี่ยม ดูหลาน
ลงไปเอาหน้าเว้ยหน้ามา
โอเค โอเค กุญแจรถล่ะ
เดี๋ยวเนี่ย หอนเลยนะเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอา
เอาพี่เอาตัวเอง
เอามา3ตัว เสื้อ กันหนาวอ่ะ มา3ตัว คิดดูกลัวมันหนาวขนาดไหนล่ะ ตอนเช้าๆมานั่งดูหมอกตรงนี้ก็ได้นะครับ มาเอาน้ำในรถครับ อยู่ใต้คนขับก็มี ปุ๊บ อ้าว ของพวกนี้ทำไมไม่เอาไปล่ะ ดูท้ายรถ อืม ไม่พอต้องเอาอีแตะ ร้อน
เดี๋ยว
พอแล้วเดี๋ยวก็ซื้อใหม่ก็ได้ ร้านก็มีขายอยู่หรอก กินทำไมเยอะแยะน้ำอ่ะ
ใจเอาแป้งวันอะไรอย่างว่าเต้ยอะ
เอา
ไปดูไปโจ้ในรถเลยข้างหน้าข้างหลัง
ก็ห้องน้ำอยู่นั่นน่ะ สาวงามเห็นเนาะอยู่ไอ้
ฮะ
สาวงามเห็นเนาะ
กูดังอ่ะ
โอ้อู้ตังของได้อะ สองคนอะมาสองคนอะสาวสองคนด้วย
กางเต้นคนเดียว <laughs>
กะ พูดได้ได้ยินเหรออู้กะ
ไปได้ยินอย่างแม่ไอ้เจ้าของมันถามว่า
อะ
ไม่จองไว้กางเต้นเนี่ย
เต็มใช่ไหม
ไม่จองเหรอมากางเต้น
อ๋อหมายถึงว่า
ถามเดียว
เขามีเต็นท์ของเขาเอง
อืม ทำเอาบรรยากาศ
โอ้โอ้โอ้ ลกไปไหมคะ ไหนบอกจะให้ถ่ายรูปให้ไง
มาละเรามาแรงอ่ะสัก4-5 โมง
ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปจุด สูงสุดของไร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะมาถ่ายรูปหมอกกันตรงนี้ นี่คือจุดชมวิว ด้านบนสุดของไร่นะคะ เรามาเซอร์เวย์ก่อนค่ะ บรรยากาศ ตอนนี้ประมาณ บ่ายสองครึ่งค่ะ ให้ชม บรรยากาศทั้งแดดแล้วก็หมอก ดูแดดไปก่อนนะคะ หมอกเดี๋ยวให้ดูตอนเช้า อันนี้ดูแดดไปก่อน ให้ดูบรรยากาศ ว้าว เดี๋ยวตั้งกล้องให้ดู ตั้งกล้องแล้ว ฮัลโหล โอ้โทรมาหาบ่มีคลื่นโละหาคลื่นอยู่นี่อยู่บนดอยเฮ้ กันนั่นเนาะก็บอกอีปอยว่า บ่ต้องโทรหาเด้อมันมีคลื่นติดได้มันไม่คลื่น ขึ้นมาอยู่บนยอดบนเพื่อนเนี่ย มันมีกี่จุดถ่ายรูปอ่ะ อยู่ที่เต้นมันมีคลื่นน้อยเดียวขีดสองขีด โทรบ่ติด อินเทอร์เน็ตก็บ่มีเล่น มีคลื่นน้อยเดียว ได้ยินก่อนนี่ ฮัลโหลแป๊ว นี่นะบอกปอบ่ต้องห่วง มีบ่มีพ่องบ่มีหลายมันมาแวบๆอะมาแล้วก็หายมาแล้วก็หาย ค่ะเดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน ลงไปเต็นท์กันค่ะ เดี๋ยวเต็นท์นี้ เต็นท์เราหลังนี้ ตึง ไอ ไปสั่งหมูกระทะเป็นเซตไว้ดิ เดี๋ยวไม่น่าได้นะ
ลองมาสั่ง
เฮ้ยพี่ถือกล้องไปด้วยเหรอ
เอาเฮ้เอากล้องเอาเฮ้
มันต้องถามปริมาณเขาอะ
กลางเต้นมันต้องถามปริมาณอย่างนี้สั่งมาเลย อย่างน้อยก็มีเตาไฟอ่ะพอใจละ
อืม อาขา
เขาในขายเป็นเซตก่ะ
เซตเล็กเซตใหญ่เอาเซตเล็กหรือเซตใหญ่ล่ะ
เอากลาง
มันมีเล็กกับใหญ่ถ้าสมมติมันไม่มีกลาง
แล้วแต่พี่
ถามว่ากินจุไหม
เฮ้ยเอาหน้าออกเอาหน้าออก
เดี๋ยวดิ ดูเขาก่อน
จะต้องลงไปดูมันไหมเนี่ย
นี่ครับ มีกลุ่มรถมาด้วย นี่ครับบรรยากาศรอบๆ สุดแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นทะเลหมอกตอนเช้าสวยๆ นี่ครับ มีกลุ่มบิ๊กไบค์คันใหญ่มาด้วยครับวันนี้ ทางวิบากหน่อยนึง แต่เก่งก็มาได้ครับ ใจต้องสู้หน่อย
อยากเห็นทางกลับไปดู EP 5/1 นะครับ
ลุงบิ๊กไบค์
ไป
นี่ครับมาดูแสง พระอาทิตย์ กำลังจะตก นี่ครับ ขึ้นมาดู วิวพระอาทิตย์ตก นี่ในแบบ เข้าเฟรมแล้ว ย้อนแสงย้อนแสง รอแล้ว <laughs> วิวตอนเย็นนะครับ ตอนนี้กี่โมง ไอวี่กี่โมง 5 โมง แสงตอนเวลา5 โมงนะครับ ย้อนแสงกันหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาภาพทะเลหมอกมาให้ดูครับ ลุ้นกันว่าจะมีหมอกไหมเนาะ มาครับ หนาวไหม กี่องศาก็ไม่รู้ไม่อันนี้วัดได้ก่อน โอเค เดี๋ยวมารอดูดาวกันนะครับ หลัง4 ทุ่ม เดี๋ยวเขาจะปิดไฟ เดี๋ยวมานั่งกินข้าวกันก่อน หมูกระทะครับ สั่งหมูกระทะไป สั่งหมูกระทะไปยังไม่มาเลยครับ บรรยากาศตอนกลางคืนครับ ข้างบนก็มี ปุ๊บ เต็นท์ข้างบนก็มีครับ บังแสง หมูกระทะมายังเนี่ย หมูกระทะมายังเนี่ย ตั้งกล้องรอหมูกระทะแล้วเนี่ย หมูกระทะมาได้เลยก็ได้เจ้า มายังเจ้า หนูสั่งไว้ทุ่มครึ่งไง เอาเปลี่ยนเป็นทุ่มหนึ่งละ เจ้า เจ้า
นี่ก็จุดไม่ค่อยเป็นอ่ะเด็กกรุงเทพจุดไฟไม่เป็นเหมือนกัน
หนูจุดเป็น แต่ขอให้มีไฟแช็กเถอะ ขอก็จุดแบบนี้ก็เป็น นี่ครับ เครื่องดื่มที่กินวันนี้ ลงคลิปได้ไหมอะ เอาลง YouTube ได้ไหมอะ จะโดนไหมอะ จะโดนจับไหมอะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง I am Natcha ด้วยนะคะ